สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า น่าสิพาพี่น้องแวะเบิ่งป่านี่จะเข้าจ้า เป็นถนนเข้าไปดีดีจ้ะพี่น้องโอ้ย นี่นะคะอยากให้เบิ่งซื้อดอกจ้า พุ่นน่ะไปเบิดละแม่จ้าพี่น้อง เป็นแต่เสียดายแท้ ว้าพี่น้องมือนี่จ้ะ นี่ไหม พุ่นน่ะดอกหนึ่งข้างในพุ่นนี่จ้ะ แต่ส่วนมากสิเป็น ป่าเห็ดหัวสมจ้ะพี่น้อง ข้ามเลยบัดนี้ บ่เอาจ้ะเอาบ่ได้ ป้าจ้ะพี่น้อง แต่เสียดายแต่จ้ะมึงแน่น่าสิงัดให้เบิ่งซื่อดอกค่ะมึง เอาบ่ได้เด้นี่จ้ะพี่น้องนี่ เอาไว้ซะจ้ะ ว่าสิเข้าป่าผู้เดียวพะนะว่าสิพาพ่อใหญ่เมื่อกินข้าวซะก่อน บ่แม่นแล้วจ้ะพี่น้องนี่ นี่ ป่าทางผ่าน แวะซะก่อน นี่บ่พ่อใหญ่ อันนี้เฮ็ดอีหยังละดอกม่วงๆนี่เด้ดอกหนึงมาที่รัก ฮะ คืออยู่หวานติ เอ้า
Det jag inte titta på här.
ติ ตากายติ แม่นอีเด้จ้ะพี่น้อง สงสัยน่าสิเมื่อยแล้วจ้ะป้านเห็ดเหลืองมันจะดอกใหญ่ๆพี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะ โอ้น่าสิเก็บเห็ดเหลือง งามๆให้พี่น้องเมืองจ้าเมืองนี่
Oj.
อ๋อ jättefin จ้ะพี่น้อง พูดนะเอ้า
Ta det så. Över mot det här.
โอ้งามคัก ป่านี่มีเห็ดเหลืองอยู่ตัวนี่ ติเห็ดเหลืองจะเป็นไง มาเก็บเอา ว่าจะลงไปข้างล่างพอดีพ่อฝรั่งจ้ะพี่น้อง ใส่นิดหน่อยโอ้ ขนาดหกโมงแลงแล้วจ้ะ เข้าเจ้าก็ยังออกมาหาเห็ดแหมน่าก็นึกว่าเป็นตาหน้า นึกว่าบ่ละยอกแหม <laughs> Som går ut och letar svamp.
Nej, det är inte bara du.
พี่น้องมึงเนี่ย
Ta den fort innan någon ser det.
อ๋อ <laughs> ก้อม อาจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย งามคักงามแน่ ขยับขึ้นไปเอาตั้งแต่นี้จ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง พี่น้องมึงเนี่ย สองดอกนี่จ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ปาด นี่ไหมจ้ะ น่ะ Ser du älskling? Den en till. Börjar komma nu. Jag lämnar här då. อืมดอกนี้เอาได้บ่เนาะจ้ะมึงเด้อ เอามาเบิ่งกันเด้อจ้ะนี่ โอ้เอาได้แต่ขามันจ้ะ
Jag vet inte.
ไง
Ingen aning.
มาจ้ะพี่น้องบัดนี้ ดอกง่ายๆนี่ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้ หมวกมันเอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง นึกว่ามันเป็นแต่หน้าเนาะจ้ะออกมาหาเห็ดไหมช่วงยามคะแลงไหม ฝรั่งกะมาคือกัน ดอกนี้จะเป็นน้องป้าด มึงเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด มึงเด้อจ้ะงามคัก เอาแต่เห็ด ปาดบักแดงๆนี่ละให้พี่น้องเบิ่ง น่าเก็บเมื่อกี้เนี่ย หน้ามือหมวกกันจะบาดกันจะโอ้ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เกือบแล้วจ้ะเกือบไปละหมวกก็ได้ เขาเอิ่นว่า เห็ดสองมืออีเลยจ้ะพี่น้อง หน้าเว้นแค่สองมือเล่นจ้ะ ปลาที่หลายๆที่ไปเก็บน้ำพะเยเนี่ยย่างบ่ทันได้ไปอยู่เด้อจ้ะ ป่านนี้บ่แม่นมันเฒ่าบ่แล้วติพี่น้อง หมวกเอาบ่ได้ก็บ่เอาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เบิ่งดอกงามๆนี่จ้ะ อือ หน้าสิมือหนักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ปาดขาเห็ดนี่ อืมมาเบิ่งขาเห็ดนำกันจ้ะพี่น้องอือ โป๊ะ ป้า พี่น้องว่างามป่ะจ้ะ โอ้ คลิปที่แล้วนั่นน่าเก็บเห็ดไปขายเนาะจ้ะพี่น้องอันดอกน้อยๆนะบ่ได้ปาดให้พี่น้องเบิ่งเลยแม่จ้ะ เพราะว่าเอาไปขายเขาเจ้าให้มัน ให้อันเทิงเงามันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้น่าเก็บเอาไปกินจ้ะพี่น้องต้มบ่หวาดบ่ไหวจ้ะแต่ว่าอัดแข็งไว้เดี๋ยวหมู่ก็สิมาเอาแล้วจ้ะ ต้มให้หมู่พร้อมค่ะพี่น้อง หมู่บ่มีเวลาเก็บก็เจ้าของหาเห็ดได้ก็เก็บให้กันนะจ้ะพี่น้อง นั่นมา งามคักจ้ะพี่น้องดอกนี้ก่อนค่ะ ปาดแบบนี้เลยล่ะ อันนี้ อันนี้เห็ดปวกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มึงดอกนี้ก่อนจ้ะขายาวๆนี่ละ ขามันแน่นดีดีจ้ะพี่น้องน่ามากมากค่ะมึงเนี่ย เน่าเขาก็บ่เอานะจ้ะพี่น้องเนาะ ตัดไว้ในป่า อืมจะได้บ่เนาะดอกนี่ เดี๋ยวหน้ามึงจะบาดก่อนจ้ะ อ่า ไปแล้วจ้ะหมวกกันไปแล้ว อืม ไปแล้วจ้า ขาไปแล้ว ในกระตานี่ก็หลายอยู่จ้าพี่น้องจ้า อืม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะโอ้งามหลาย เดี๋ยวมาเมืองดอกนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ใหญ่ใหญ่เด่นจ้ะนี่นี่หน้าบ่ได้เก็บในคลิปเมื่อกี้หน้าพอ สะออนจ้ะคันพ่อดอกจังสนะสะออน พูน่ะ หมวกมันเอาบ่ได้ดอกจ้าแต่ว่าเราเอาหัวมันจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ พูน่ะ หมวกแปนมิลลิน ดอกสุดท้ายแล้วได้จ้ะพี่น้อง อือหือ เนี่ยจ้ะ ขอบคุณจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ